เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมได้รับ request จากเพื่อนๆมาเยอะมากๆครับสำหรับวิธีการฟาร์มหาทรัพยากรภายในเกม ซึ่งใน part นี้ครับเราจะทำการรวบรวมแหล่งการฟาร์มทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นหินย้ายไปล่าหินคูนหินตีปวกใบตีปวก และก็ทรัพยากรต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาตัวละครของเราเนี่ยหาได้จากไหน หาได้ด้วยวิธีอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับไปดูทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาตัวละครภายในเกม Crystal of Atlan กันหน่อยละกันครับสำหรับทรัพยากรที่มีความสำคัญในการพัฒนาตัวละครครับก็จะเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการพัฒนาตัวละครหรือว่าพัฒนาอาวุธของเรานั่นเอง โดยทรัพยากรเหล่านี้ครับจะได้ตามด่านที่เราทำการลง ถ้าเป็นการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ระดับ Epic ครับคุณจะต้องใช้ในส่วนของ Magictium ซึ่งไอ Magictium นะครับเราได้จากการลงท้าทายห้วงลึกปกติเลยนะครับนรกแห่งห้วงลึก การผจญภัย และก็การลง dungeon ต่างๆครับจะได้รับมาโดยที่โควต้าการได้รับเนี่ยจะอยู่ที่พลังงานที่เพื่อนๆมีนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานเขียว หรือว่าพลังงานส้มก็ตามครับจะได้รับทรัพยากรเหล่านี้กลับมาและเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องใช้ในการสร้างอาวุธนั่นเอง ถ้าเรากดไปที่คำว่าสร้างครับจะสังเกตว่าเวลาเลื่อนขั้นอาวุธแต่ละระดับนะครับมันจะใช้ที่เยอะพอสมควรนะครับและที่สำคัญกว่าจะถึงอุปกรณ์ระดับนั้นที่เราจะทำการเลื่อนขั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะฟาร์มได้มากเพียงพอ แต่สังเกตอะไรไหมครับ มันก็จะมีในส่วนของรูปปั้นอับแสงสำหรับรูปปั้นอับแสงเนี่ยก็จะได้รับจากการลงศึกหมากรุกเวทมนต์นั่นเอง จะลงแบบเดี่ยวก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงแบบเนื้อเรื่องก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนไม่มีทีมจริงๆ ก็อาจจะลงลุยเดี่ยวเนาะ สะสมรางวัลไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นทรัพยากรที่เราจะได้รับกลับมานั่นเอง นี่ก็จะเป็นในส่วนของทรัพยากรที่ใช้ในการเลื่อนขั้นอาวุธนะครับ ก็จะอยู่แถวโซนบนทั้งหมด แต่เมื่อลงมาข้างล่างครับ มันก็จะเป็นใบในการลงนั่นเอง การที่เราจะไปทำการฟาร์มทรัพยากรเหล่านั้นได้ครับ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือคุณจะต้องมีใบ มีใบไม่พอครับ คุณจะต้องมีใบอนุญาตการล่าสัตว์ด้วย ใบอนุญาตยังไม่พออีกนะครับ เวลาเราลงเราอยากได้เยอะๆเนี่ย เราจะต้องมีน้ำยาคูณ2นะครับ โดยที่ตัวเกมสำหรับใครที่เติมพาร์ทนะครับ เวลาคุณไป ทำการออกล่าหรือว่าทำการลง dungeon ต่างๆครับมันจะเป็นจำนวนสิทธิพิเศษคูณ 6 อันนี้คือคุณสามารถลงโดยการใช้พลังงานตามปกติเลย จะใช้เป็นพลังงานเขียวหรือว่าพลังงานส้มก็ตามครับ เวลาคุณใช้ครับคุณจะได้รับรางวัลแบบคูณ 2 ลงท้าทายแบบเดี่ยวเนี่ยคนเดียวเนี่ยจะเร็วที่สุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณใช้สิทธิ์แต่ละวันหมดแล้วนะครับสำหรับ 6 ครั้งเนี่ยคุณจะต้องใช้น้ำยาในการลง ถามว่าจำเป็นที่ต้องใช้น้ำยาทุกรอบไหมก็ไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าเราอยากประหยัดเวลาเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงาน หรือว่าต้องใช้น้ำยาคูณ2เอง ซึ่งน้ำยาคูณ2หน้าตาเป็นยังไงครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่สำหรับส่วนแรกที่เราจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือสมาคมการค้า หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในสมาคมการค้าเนี่ยเราสามารถแลกของได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหาร buff นะครับ และที่สำคัญใบเกิดนะครับ น้ำยา ยาคูณ 2 เข็มทิศเอาไว้ดีออฟนะครับ ยาเร่งตีบวกเข็มทิศคูณ 2 ใบตีบวก ยาเร่งเข้มข้นใบบวก 12 และที่สำคัญครับศิลาการโอนย้าย ซึ่งแต่ละอย่างครับมันก็จะมีการจำกัดโควต้าในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวัน โดยที่แต่ละอันเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดนะครับ อันนี้จะเป็นต่อตัวละคร อันนี้จะเป็นต่อบัญชี อันนี้ต่อตัวละครแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ แล้วก็แต่ละเดือนนั่นเอง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า เอ้ยพี่ แล้วผมจะหาเหรียญฟินเนที่เป็นสกุลเงินมาแลกเนี่ยได้จากไหนกันบ้างครับ หลักๆเลยนั่นคือการที่เราบริจาคไว้ทุกคน บริจาคของอะไรก็ตามครับที่เราไม่ใช้ ถามว่าทำไมครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราบริจาคครับ คุณจะได้รับการกดไลค์ โดยที่วันแต่ละวันครับเราจะสามารถได้รับการกดไลค์อยู่ที่ประมาณ200 ไลค์นะครับ แล้วก็มาดูว่าเราสามารถบริจาคอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้สามารถบริจาคได้ 200 นะครับ อ่ะเราก็ใส่ไปครับ บริจาคไป เราจะได้กลับมาอยู่ที่ประมาณ 128 ไลค์นะครับ ก็คือตอนนี้เป็น 200 ไลค์แล้ว เมื่อไลค์เราเพิ่มขึ้นครับ จะสังเกตเห็นอะไรไหมครับทุกคน นั่นก็คือเราสามารถได้รับความสำเร็จตรงนี้นะครับ นี่รับไลค์ นะครับของฟินเน่นะครับ ก็โควต้าแต่ละวันครับ แล้วก็กดรับไปเลยนะครับ ได้เหรียญประมาณ 45 อันนี้ได้ 50 อันนี้ 50 55 แล้วก็ 70 นั่นเอง ตามจำนวนแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นั่นเอง เราสามารถสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับทุกคน ก็สามารถเป็นของรางวัลที่เราสามารถได้รับนะครับ เมื่อเราได้เหรียญแล้วนะครับ เราก็มาที่สมาคมการค้า แล้วแลกของรางวัลที่เราต้องการส่วนตัวแล้วนะครับ ผมจะเอาไว้แลกในส่วนของศิลาโอนย้าย เอาไว้ย้ายอุปกรณ์ระดับ epic จากตัวรอง มาให้ตัวหลักของเรานั่นเองนะครับ ยาคูณก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถนำไปแลกแล้วก็นำมา craft ได้ ส่วนฟังก์ชันการ craft ต่างๆครับ อย่างที่บอกไปครับ คือเราส่งกดไปที่สินค้าชิ้นนั้นครับ มันก็จะบอกว่า เอ้ย แต่ละชิ้นเนี่ยสามารถหาได้จากไหน แล้วก็มีวิธีอะไรกันบ้าง ในส่วนของยาคูณนะครับ เราสามารถ craft ได้โดยที่มาที่โต๊ะ craft นะครับ แล้วก็ไปที่ยาคูณ ยาคูณเราจะต้องใช้สิ่งนี้นะครับ นั่นคือแร่ดำ แร่ดำเอาง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือร้านค้าหินแร่ที่เราสามารถซื้อได้ในแต่ละวัน ถ้าใครซื้อสะสมตั้งแต่ช่วงแรกเหมือนผมนะครับ ก็จะมีใบ คูณหรือว่ายาคูณเนี่ยเยอะมากๆครับ ผมก็จะมาปุ๊บเห็นไหม มันจะซื้อได้วันละประมาณ 30 ก้อนนะทุกคน กดซื้อไป เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็จะไปทำการ craft นะทุกคน ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการซื้อสะสมไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเติมก็ได้นะ การเติมก็แก้ปัญหาได้อยู่นะ นี่โต๊ะ craft อยู่นี้ เราก็สามารถ craft ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะได้อยู่วันละประมาณ 5 ขวดนะครับ และแต่ละขวดที่เราได้เนี่ย มันจะได้รับความสำเร็จในการ craft เป็นแต้มด้วยนะ นอกจากนี้ครับพวกใบต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นใบคูณใบอะไรพวกนี้เราสามารถหาได้จากไหนกันบ้างครับอันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงใบตีบวกกันหน่อยละกันนะครับสำหรับใบตีบวกเนี่ยหลักๆเลยที่เราสามารถหาได้นั่นคือการดวลเชื่อมสัมพันธ์ครับทุกคนสำหรับการดวลเชื่อมสัมพันธ์ครับมันจะเปิดให้เราลงตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยโดยแต่ละตัวละครที่เราลงครับมันจะมีใบตีบวกให้กับเราเช่นตัวนี้นะครับถ้าผมเอาชนะได้เนี่ยผมจะได้ใบตีบวก10นะครับแต่เงื่อนไขของการดวลเชื่อมสัมพันธ์อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่ามันมีเงื่อนไขของการใช้อาวุธโดยที่จำกัดเลเวลโดยที่ไม่เกินเท่าไหร่นะครับสำหรับใบนี้นะครับมันสามารถใช้อุปกรณ์ที่ไม่เกินเลเวล60ซึ่งเราสามารถหาอุปกรณ์ระดับ epic มาตีบวกได้แต่ถ้าบางใบนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเอ้ยเราสามารถใช้ได้แค่บวกไม่เกิน45นะครับถ้ามีตัวอย่างนะครับ เช่นใบนี้นะครับไม่เกิน35บวก12นะครับเราก็ต้องใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นช่วงเริ่มต้นถ้าเป็นแบบนี้เลยเราสามารถใช้ช่วงเริ่มต้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบใบบวก60เนี่ยเราดองได้นะครับแล้วทุกคนสังเกตอะไรไหมครับนี่น้ำยาเร่งตีบวกเข้มข้นถามว่าทำไมเราจะต้องสะสมอันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะใช้ในการตีบวกระดับอุปกรณ์ที่สูงขึ้นตัวเกมสามารถบวกได้ยัน22แต่ต้องบอกก่อนว่ามันใช้งบประมาณที่โคตรจะเยอะมากๆครับไหนๆเราก็จะไปบวกแล้วนะครับเราก็กดไปที่หน้าต่างตรงนี้ได้เลยสิ่งสำคัญครับคุณจะต้องหาน้ำยา เร่งตีบวกเสถียรกันก่อนเพราะว่าอะไรครับน้ำยาเร่งตีบวกเสถียรครับมันจะเป็นน้ำยาที่จะล็อกค่านะครับเราจะตีบวกแล้วต่อให้มันแตกมันจะไม่ลดลงมานะครับมันจะคงค่าอยู่ที่12นะครับคุณจะต้องมีแบบนี้เยอะๆกันก่อนนะทุกคนนี่ก็คราฟไปได้เลยแล้วก็จะมีใบนี้นะครับอันนี้เอาไว้ใช้ในสำหรับการบวก15 16 17นะครับก็สามารถใช้งานได้ซึ่งพวกนี้เราหาได้จากไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่น้ำยาเร่งกันหน่อยละกันครับกดไปที่การคราฟครับมันจะมีร้านค้ามอลล์แล้วก็คะแนนการต่อสู้สำหรับคะแนนการต่อสู้ครับมันก็จะเป็นแต้ม arena แต่ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าถ้าเป็นในกรณีแต้ม arena ผมไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะเพราะว่าแต้ม arena เนี่ยถ้าเราอยู่ rank สูงๆครับเราสามารถซื้ออย่างอื่นได้นะครับที่เป็น rank ของเรานะถ้าอยู่ rank Gold rank Dia นะครับก็จะมีอุปกรณ์เราสามารถไปแลกอุปกรณ์พวกนี้ก่อนมันจะคุ้มค่ากว่านะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ที่อันดับสูงขึ้นมันจะมีฉายาให้กับเรานะครับทุกคนซึ่งฉายาเนี่ยมันจะได้รับ status ที่ดีมากแต่พวกแต้มนี้มันก็สามารถสะสมได้ต่อสัปดาห์นะใช้วิธีการสะสมไปก่อนเรื่อยๆได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าต่างๆนะครับหรือว่าการเติมนั่นเองหลักๆแล้วนะครับร้านค้ามอลล์นะครับมันจะมีพวกแพ็คพวกอะไรเนี่ยก็สามารถเติมได้ถ้าใครมีงบประมาณแต่ในส่วนนี้ครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวเกมมันจะมีของแจกให้กับเราอยู่นะครับเวลาเราทำความสำเร็จต่างๆพวกนี้มันก็จะมีแจกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่อาจจะบอกว่ามีแค่มอลล์ต่างๆก็มีแจกนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับขายทองนะครับเนี่ยโกลเนี่ยมันจะได้เป็นเพชรกลับมานี่ผมก็ขายแบบสัปดาห์นี้นะครับผมก็ได้มาอีกประมาณ700นะครับขยันหน่อยบอกเลยรวยแน่นอนนะครับก็ซื้อมาแล้วก็ครับได้แต่ถ้าเป็นสายฟรีผมไม่ค่อยแนะนำให้รีบทำนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็สะสมเพชรเอาไว้สุ่มพวกแฟชั่นหรือว่ากิจกรรม collab ที่จะเริ่มในวันที่26มิถุนายนนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ดองเพชรไว้ก่อนนะครับทุกคน ส่วนต่อมาครับนั่นคือใบรับรองการล่าที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับในการฟาร์มต่างๆของตัวเกมโดยที่เรากดไปที่ใบครับมันจะมีหน้าต่างแบบนี้มาครับนั่นคือจะมีการได้รับจากศึกพิชิตวงกตนะครับต้องลองมิติว่างเปล่าดินแดนหุบเหวลึกลับนะครับแล้วก็การ craft นะครับหลักๆแล้วเราจะทำยังไงให้ได้เยอะที่สุดครับผมจะแนะนำในส่วนของศึกพิชิตวิกฤตนะครับเพราะว่าในส่วนของศึกพิชิตวิกฤตนะครับเราจะได้ในส่วนของใบทั้ง2ใบเลยซึ่งเมื่อเราได้ทั้ง2ใบครับเราสามารถนำมา craft ได้แต่ก่อนที่เราจะลงครับเราจะต้องมาดูด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราจะลงเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับอะไรในกรณีที่เราลงโดยใช้พลังงานปกตินะครับของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเราใช้พลังงานบัญชีครับปุ๊บเห็นไหมมันจะแตกต่างกันไม่ได้มากครับแต่ก็มีโอกาสได้รับตราอันนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นความเร็วโจมตีแล้วก็ความเร็ว cooldown บวก20ต้องดูกันว่าถ้าเราได้ใช้เราก็ฟาร์มตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับว่าอันนี้ได้ใช้หรือเปล่าอันนี้เป็น status ธาตุมืดนะครับเอ้ยถ้าตัวเราตีธาตุมืดเนี่ยมาฟาร์มตรงนี้ได้ส่วนอันสุดท้ายครับใบนี้มันจะต้องใช้ไอ้ใบนี้ก่อนนะครับผมนี่ใบเริ่มต้น มันก็มีโอกาสลุ้นในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับเป็นโจมตี status ธาตุไฟแล้วก็มีพวกนี้โดยที่ของรางวัลครับก็จะเป็นทั้งหมดประมาณนี้บัญชีก็จะเป็นแบบนี้หลักๆเราจะโฟกัสตรงนี้และตรงนี้ครับตัวเกมมีกิจกรรมเพิ่ม rate นะครับหรือว่ากิจกรรมการแจกพวกนี้ได้มากขึ้นถ้าที่ผมลองสังเกตมานะครับทุกคนหลังจากที่ตัวเกมเนี่ยเพิ่มกิจกรรมเข้ามาไว้ทุกคนผมรู้สึกว่าการฟาร์มของผมเนี่ยมันออกดีขึ้นนะครับจริงๆนะอันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่อันเนี้ยพอเพิ่มกิจกรรมเก็บเกี่ยวเนี่ยในส่วนของการลงดันอุปกรณ์เนี่ยผมไม่จำเป็นที่จะต้องลงครบ15รอบแล้วนะครับประมาณ 3-4 รอบก็ออกได้เลยนะครับแล้วเราก็ลงไปในส่วนของนรกได้เลยนะครับอันนี้ใกล้การันตีแล้วจะมีอีกประมาณ30ไปเดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงนี้กันก่อนว่าเราจะได้อุปกรณ์ตรงสายหรือเปล่าแล้วก็เวลาเราได้ไม่ซ้ำครับเราก็สามารถนำอธิษฐานได้นะทุกคน นี่ผมก็จะไปทำการลงตรงนี้ฟาร์มเพิ่มเติมแล้วมาดูซิว่า ผมจะได้เพิ่มหรือเปล่า อุ้ยรอบนี้การันตีแล้วเพื่อนๆมาดูซิว่าเราจะได้ของหรือเปล่าอันนี้ออกก่อนการันตีนะครับถ้าสังเกตที่ด้านซ้ายบนนะทุกคน อธิษฐานสำเร็จไหม ปึ๊ก สิ่งที่ได้ก็คือของเซตอะไรเนี่ย อันนี้เป็นของ Warlock นะครับเอ้ยไม่ได้แย่นะฮะอย่างน้อยเราก็แทนอันนี้ได้เลยนะครับ status อาจจะแตกต่างกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเอามาใช้ก่อน แต่มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับเราก็ได้รับชิ้นใหม่ๆมาถ้าได้เป็นเซตของตัวละครเนี่ยก็จะดีมากๆครับแล้วเราก็ได้รับชิ้นส่วนระดับ epic ที่เป็นอีเวนต์ด้วย วันละ30เศษนะครับทุกคนในช่วงระยะเวลากิจกรรม เมื่อเราได้มาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการนำมาตีบวกนะก็ทำการกดสวมใส่ได้เลยแล้วเรากดเข้าไปครับไปที่คำว่าตีบวกเลือกอุปกรณ์ที่เราสลับเมื่อกี้นะครับคือนี้ เราต้องทำการปลดล็อกกันก่อนนะครับกดใส่เข้าไป ถ้าเป็นระดับเดียวกันจะสังเกตว่ามันจะมีการสืบทอดแบบ2แบบนะก็คือสืบทอดทั้งหมดกับใช้สืบทอดถ้าสืบทอดทั้งหมดครับคุณจะต้องมีหินนี้ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถได้รับอุปกรณ์ชิ้นนี้กลับคืนแต่เราไม่ต้องการนะครับ เราประหยัดไว้ดีกว่าแล้วก็ทำการ ตีบวกได้เลย ถ้าเป็นระดับเดียวกันเราจะได้กลับมาที่บวก12เหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วเมื่อเราบวกเสร็จแล้วนะครับ จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไม status ต่ำนะครับ เพราะว่า status หลักมันแค่ 23% ให้เรากดทำการเปรียบเทียบนะครับ นี่ก็จะมีนาฬิกา 2 อันนะครับ ทั่วไปกับขั้นสูง ขั้นสูงจะเป็นการล็อกค่านะ จะไม่ต่ำแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทั่วไปมันจะมีสูงแล้วลดนะครับ เราจะใช้ทั่วไปจนกว่าจะได้ประมาณ 80% นะครับ เพราะว่าในส่วนของทั่วไปเนี่ยเรามีเยอะ ไปครับ ใส่ไป 44 63 66 ไปสัก 80 หน่อย โห ไม่เด้งเลย โอเค 70 เมื่อเราได้ค่าที่ต้องการแล้วนะครับ เราสามารถกดไปเปรียบเทียบค่าสูงได้ แล้วเราก็กดต่อ มันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จะไม่ต่ำลงนะครับ เราจะใช้เพื่อทำให้ ประสิทธิภาพเนี่ยมันเต็ม 100% นะครับสำหรับอุปกรณ์เซตที่เราต้องการนั่นเองนะครับ นี้ผมก็เพิ่งได้มา ผมก็เปรียบเทียบไปเป็น 55 ปุ๊บ อ่ะ นี่ลงมาแล้ว ปุ๊บ โอ้โห 14 56 60หน่อยแล้ว 60หน่อยแล้ว 61 กดขั้นสูง กดยัดไปต่อ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถย่อยได้เลย แต่ถ้าเป็นสีม่วงตกมานะครับ ก็สามารถนำไปขายในตลาดได้นะครับ เพราะว่า ของในตลาดตอนนี้คือขายได้เรื่อยๆนะครับทุกคน ส่วนใครมีใบเลื่อนหรือว่าบัตรพาร์ทก็เติมได้นะครับ ทรัพยากรที่ได้รับจากตรงนี้ก็เยอะกลับมาเช่นเดียวกันครับ มีใบคูณ2ด้วย มี กาชาให้กับเราด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการ ฟาร์มทรัพยากรภายในเกม Crystal of Atlan นะครับหวังว่าใน part เนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ส่วนใน part ต่อไปครับเป็น จะมีอะไรมาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ได้นะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ